มาสร้างนะคะสารตั้งต้นในการสร้างความสำเร็จอย่างง่ายๆด้วยความสุขกันค่ะ บางคนนะคะวันๆ การที่จะยิ้มนี่ช่างเป็นเรื่องยากเย็นแสนเข็ญเหลือเกินค่ะนะคะเพราะว่านะคะหาความสุขนะคะในชีวิตประจำวันของตัวเองไม่เจอนะคะนี่เป็นเรื่องราวที่นะคะเราเข้าใจผิดว่านะคะความสุขมันเป็นเรื่องยากนะคะหรือความสำเร็จก็เป็นเรื่องที่จะต้องไปเปรียบเทียบหรือต้องไปแข่งขันกับคนอื่นนะคะเราทุกคนเลิกนะคะปลดแอกตัวเองได้แล้วค่ะเลิกทาสในเรื่องราวความคิดแบบเดิมๆของตัวเองได้แล้วค่ะเพราะว่าโลกใบนี้มีแต่ทุกๆคนหรือตัวเราเองนะคะที่เป็นหนึ่งเดียวของตัวเราเองไม่ต้องแข่งขันกับใครค่ะเราต้องอยู่ในโลกนะคะส่วนตัวของตัวเราเองหรือโลกภายในของตัวเราเองที่เราต้องนะคะกลับเข้าไปดูว่าในร่างกายของเราตั้งแต่ศีรษะจรดเท้าเนี่ยมีอะไรที่เราชอบสักอย่างหนึ่ง32ประการมันจะต้องมีสักประการแหละที่เรารักหลงไหลคลั่งไคล้ในตัวเราค่ะแล้วค่อยๆต่อเติมนะคะเพิ่มเติมในเรื่องเรานะคะใส่ในเรื่องของความรักความหลงไหลในตัวเองให้มากขึ้นค่ะเพราะเมื่อไหร่นะคะที่เรารักและหลงไหลตัวเองได้มากเพียงพอสารในเรื่องเรานะคะความภาคภูมิใจในตัวเรานั้นน่ะมันจะเริ่มก่อตัวเป็นความสุขนะคะ Unlimited โดยไร้ต้นทุนค่ะเพราะนี่มันเป็นเรื่องของพลังงานการเห็นคุณค่าในตัวเองความภูมิใจในตัวเองคุณจะสังเกตได้ว่านะคะตอนนี้เนี่ยมีนางแบบทั่วโลกนะคะมีลักษณะที่แตกต่างนะคะจากคนอื่นนะคะเพราะแต่ละคนก็จะมีเอกลักษณ์ในความนะคะที่จะนำโชว์นะคะความโดดเด่นของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะดังนั้นทุกคนจะมีความสวยเฉพาะมีนะคะเอกลักษณ์เฉพาะของตนเองค่ะแต่ถ้านะคะมัวแต่เอาความนะคะรู้สึกของตัวเองไปเปรียบเทียบว่าถ้าฉันไม่เป็นแบบนั้นฉันไม่เป็นแบบนี้ฉันด้อยมาตรฐานหรือนะคะไม่มีนะคะในเรื่องราวของใครที่จะเห็นค่าเราอันนี้เราเท่ากับว่ากำลังแปะป้ายตัวเราเองให้ด้อยค่าไปอย่างสิ้นเชิงนะคะการที่อยู่โลกมนุษย์ใบนี้เนี่ยเอกลักษณ์สำคัญของการอยู่ตรงนี้ก็คือการมีความหลากหลายนึกออกไหมคะและมีความหลากหลายแบบนี้แหละมันจึงมีคำว่าความรักไร้เงื่อนไขโดยที่นะคะไม่ต้องไปนะคะคาดหวังและก็ตัดสินนะคะคาดหวังและตัดสินว่าใครจะเหมือนเราและเราจะเหมือนใครนะคะถ้าเรารับตัวเราได้นะคะและเราอยู่ในท่ามกลางของนะคะสนามพลังงานของความรักและมีความเมตตานะคะรักอย่างมีความเมตตาไม่ใช่ไปรักแบบโลภโกรธหลงและก็อยากครอบครองมันคนละประเด็นกันนะคะคลื่นพลังงานความรักนั้นมันเป็นคลื่นพลังงานของโลกใบนี้ที่ไว้หล่อเลี้ยงมนุษยชาติทั้งหมดทุกๆคน พวกเรานะคะมีธรรมชาตินะคะมอบความรักให้เราตั้งแต่เราปฏิสนธินึกออกไหมคะจะมีกลไกนะคะในการที่จะเลี้ยงดูเรานะคะกับการใช้ชีวิตเพื่อให้เราตื่นรู้ลุกขึ้นมาเห็นคุณค่าของตัวเองเพื่อสร้างสนามพลังงานดีๆให้กับตนเองครอบครัวและก็โลกใบนี้ค่ะเพราะเมื่อไหร่ที่ทุกๆคนเห็นคุณค่าตัวเองนะคะมันจะทำให้นะคะนำกลไกที่เป็นพลังงานนะคะ เขาเรียกว่าพลังงานของความลับหรือพลังงานที่วิเศษอยู่ในตัวเราเนี่ยออกมาสร้างประโยชน์นะคะต่อตนเองนะคะเป็นการสร้างชีวิตนะคะจากการที่ไม่มีจนมีขึ้นมานี่เป็นเรื่องราวของนะคะเรามีประวัติและเรามีผู้ที่สร้างชีวิตนะคะจากเสื่อผืนหมอนใบลุกขึ้นมาเป็นเจ้าสัวระดับประเทศระดับโลกเยอะแยะมากมายไปหมดค่ะคนที่ประสบความสำเร็จบนโลกทุกวันนี้นะคะหลายๆคนมีประวัติจากการที่เป็นนะคะพ่อแม่ทิ้งไปบ้างละนะคะหรือการศึกษาไม่จบบ้างละแต่ก็ลุกขึ้นมาสร้างประวัติศาสตร์และก็สร้างผลงานให้เราเห็นเยอะแยะค่ะดังนั้นเราทุกคนนะคะจึงต้องกลับเข้าไปนะคะอยู่ในสนามของพลังงานความรู้สึกที่ภาคภูมิใจนะในตัวเองและก็สร้างความสุขนะคะอย่างต่อเนื่องตลอดเวลาวันวันหนึ่งมี 86,400 วินาทีถ้าสามารถนะคะอยู่สนามพลังงานของความรู้สึกภาคภูมิใจและความรักในตนเองนะคะความสุขมันก็จะเกิดนะคะตามจำนวนที่คุณอยู่กับลมหายใจของคุณเองและความภาคภูมิใจของคุณเองนั่นแหละค่ะและนี่คือเป็นสารตั้งต้นที่ยิ่งใหญ่มากๆคุณจะไปหยิบจับทำอะไรมันจะเกิดพลานุภาพและเกิดพลังเกิดความสำเร็จให้คุณได้แน่นอน